พระเจ้าจึงบอกความตายนี่ไม่ไม่รับประกันให้กับใครนะพรุ่งนี้อาจตายก็ได้ เย็นนี้อาจตายก็ได้ ไม่มีความแน่นอน คนที่มาใส่บาตรที่วัดอาตมาใส่บาตรเสร็จเดินข้ามถนนไป นั่งพักที่ร้านค้าเส้นโลหิตในสมองแตกตายนะแม้ตายแมบแมบเลยเนี่ยเห็นไหมไม่มีอะไรแน่นอนอยู่ ดังนั้นอย่ามัวเพลิน บางทีเราคิดปรุงแต่งวันโน้นวันนี้เดือนนั้นเดือนนี้จะทำนั้นเย็นนี้ตายทุกอย่างจบเลยโยมไอ้ที่ปรุงแต่งไว้ไม่มีราคาหมดราคาไปเลย จะส่งลูกไปเรียนไปเมืองนอกนะจะทำเงินเท่านั้นเท่านี้จะได้ยศได้ตำแหน่งหมดราคาหมดเลย ตายแล้ว แล้วตายแล้วได้อริยะหรือยัง ยังนี่ไงปัญหา อย่างน้อยโยมเอาตัวให้เป็นอริยะก่อนโสดาบันเอาเตี้ยสุดก่อนเนี่ยเตี้ยสุดจะโสดาบันเนี่ยนะ หรือสร้างเหตุเพื่อความเป็นโสดาบัน คือการที่พระเจ้ารับประกันว่าภพหน้า บรรลุธรรมแน่นอน คือเหตุอะไร ฟังคำตถาคตหนึ่งเนืองโยมฟังไปเนี่ยวันนี้กลับไปฟังเลยอานาปานสตินะโสดาบันอะไรต่ออะไรเนี่ยฟังไป คือฟังคำตถาคตหนึ่งเนือง จนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น โยมต้องฟังบ่อยๆแล้วมันจะพูดตามได้ แล้วจะนึกในใจนึกได้ แล้วจะแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ คือเข้าใจ สี่เหตุปัจจัยเนี่ยถึงโยมจะยังไม่เป็นโสดาบันพระพุทธเจ้ารับประกันว่าต่อให้ขาดสติเวลาตายคนคนนั้นก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดา และในภพของเทวดาเขาจะบรรลุธรรม นะ นี่ง่ายสุดแล้วนะเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะ